รายการอาจารย์มานพพบปัญหาในวันนี้นะครับ มีลูกค้ามาซื้อโปรแกรมบัญชีกับอาจารย์เจี๊ยบครับ ซึ่งอาจารย์เจี๊ยบก็ขายในรูปแบบของอะไรของคุณ
บริษัทค่ะ
ขายในรูปแบบของบริษัทนะ ขายโปรแกรมบัญชีนะ อาจารย์เจี๊ยบเนี่ยรับรายได้ในรูปแบบของบริษัท ลูกค้าเนี่ยอยากจะหักหน้าที่จ่าย ก็คือเขาจะต้องกรอก50ทวิใช่ไหม
ค่ะใช่ค่ะ
เขาก็เลยมาถามว่าแบบนี้เนี่ยเงินได้ครั้งนี้จะถือเป็น40วงเล็บ6หรือวงเล็บ8ดี เพราะว่ามันจะต้องใช้ในการกรอก50ทวิที่จะเอามาให้กับบริษัทอาจารย์เจี๊ยบใช่ไหม
ค่ะ
อาจารย์เจี๊ยบตอบหน่อยครับว่า6หรือ8ครับ
อ๋อ ค่ะอาจารย์จริงๆแล้วเราในฐานะผู้จ่ายเงินไม่ต้องไปวิเคราะห์ขนาดนั้นว่าเป็น6หรือ8นะคะเพราะว่าฝั่งผู้ที่ได้รับเงินจากเราไปเนี่ยเขาเป็นบริษัทอยู่แล้วเพราะฉะนั้นมันจะกลายเป็น8อัตโนมัติเลย
อืม อืม
นะคะแต่เราอ่ะควรจะพิจารณาว่าเวลาที่เราจะกรอกหนังสือรับรองการหักภาษีณที่จ่ายหรือ50ทวินั้นเราควรกรอกข้อ5หรือข้อ6ดี
อืม
นะคะมักจะเป็นคำถามตรงนี้มากกว่าว่าข้อ5มันก็จะมีระบุเอาไว้อยู่แล้วว่าหักเงินได้ตามมาตรา3แต่ละสะส่วนข้อ6ก็ให้ระบุอื่นๆนะคะมักจะกรอก2ช่องนี้แหละ
ครับ ครับ ครับ
นะคะทีนี้ถ้าเกิดเรากรอกข้อ5เลยเนี่ยที่มีโอ้โหไม่ว่าจะเป็นค่าบริการค่าโฆษณาค่าจ้างค่านักแสดงมีเยอะเลย
เขาจะมีบรรยายเขียนเอาไว้ในหัวข้อ5
ใช่ค่ะใช่ตรงนั้นน่ะเราก็กรอกเม็ดเงินก่อนแวตแล้วก็หัก
ครับ
3% ด้วยราคาก่อนแวตได้เลย
ครับ
ค่ะหรือเราจะเลือกกรอกข้อ6ก็ได้
อืม
นะคะซึ่งข้อ6ให้เราระบุว่าเป็นค่าอะไรเช่นค่าโปรแกรมบัญชีอย่างเงี้ยค่ะระบุลงไปได้เลยนะคะแล้วก็ใส่ยอดเงินก่อนแวตแล้วหักภาษีหน้าที่จ่าย
อืม
3% ค่ะ
โอเค